เรื่องนี้นั้นมันก็มีอยู่ว่าพลอยนั้นเดินทางกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อที่จังหวัดศรีสะเกษ ตกเย็นวันนั้นพลอยก็ได้ชวนหลานไปเดินเที่ยวในตลาด ขณะที่กำลังจะเดินออกจากตลาดเพื่อที่จะกลับมายังบ้าน ก็ได้เจอเข้ากับยายคนหนึ่งอายุราวเจ็ดสิบปี เดินถือตะกร้ามาแล้วก็สะกิดแขน แล้วก็พูดออกมาเป็นภาษาส่วยซึ่งพลอยเองก็ฟังไม่รู้เรื่อง ได้แต่ยิ้มให้กับยายคนนั้น ยายแกก็เลยพูดเป็นภาษากลางว่า ช่วยซื้อหน่อยหนู ยายเหลือไม่เยอะแล้วลูกยายขายถั่วกับลูกกระบอกยายขายถุงละสิบบาทช่วยหน่อย ขณะที่ยายกำลังพูดมือข้างหนึ่งก็คล้องตะกร้า แต่มืออีกข้างก็จับแขนของพลอยตลอดเวลาแล้วก็ลูบผิวพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ผิวดีเนาะหนูมาจากไหนล่ะ พลอยก็เลยตอบกลับไปว่า หนูนั้นเพิ่งมาจากกรุงเทพพอดีมาทำงานอยู่ที่จังหวัดอุบล ก็เลยแวะมาเยี่ยมพ่อ ขณะที่พูดคุยกันอยู่ยายแกก็ยังคงลูบแขนของพลอยตลอดเวลาจนพลอยนั้นรู้สึกแปลกๆแต่ก็ช่วยซื้อยายไปสองถุง แล้วยายก็ถามต่อว่าบ้านอยู่ไหน ฝ่ายพลอยนั้นก็รู้สึกไม่ดีก็เลยตอบกลับไปว่าอยู่ใกล้ๆนี้แหละค่ะ แล้วก็รีบกลับบ้าน พอตกกลางคืนหลังจากที่อาบน้ำกินข้าวเสร็จแล้ว พลอยก็เตรียมที่จะเข้านอน คืนนั้นพลอยเลือกที่จะนอนกลางมุ้งอยู่ชั้นล่างของบ้าน ขณะที่นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ก็เหลือบไปเห็นเป็นหน้าคนที่มุ้ง ซึ่งตอนนี้ก็กำลังโน้มตัวลงมาจนจะถึงแขนซ้าย ทันใดนั้นพลอยก็รู้สึกเหมือนกับโดนไฟดูดพอสักพักก็เห็นว่าใบหน้านั้นกำลังแลบลิ้นเลียมาที่แขน พอเห็นดังนั้นพลอยก็ร้องขึ้นมาอย่างสุดเสียงจนพ่อกับแม่เลี้ยงนั้นก็รีบวิ่งลงมาที่ชั้นสอง แล้วก็พังประตูห้องเข้ามาพร้อมกับตะโกนถามว่าเป็นอะไร พลอยก็ตอบไปว่า เมื่อกี้ใครก็ไม่รู้จะมากัดแขนและก็เลียแขนของหนูด้วย ฝ่ายพ่อก็เลยบอกให้แม่เลี้ยงนั้นดูสิว่ามันคืออะไร เมื่อแม่เลี้ยงดูก็พบว่าที่มุ้งนั้นมีคราบบางอย่างเหมือนกับน้ำลาย และที่แขนของพลอยก็มี มันเป็นรอยเปียกคล้ายกับน้ำลายเช่นเดียวกัน พอเห็นดังนั้นแม่เลี้ยงก็ได้รีบไปเคาะประตูเรียกยายที่นอนอยู่ห้องข้างๆยายเลยเอาผ้าขาวม้านั้นมาพันคอแล้วก็เดินออกไปนอกบ้าน แล้วก็ได้พูดเป็นภาษาส่วยพร้อมกับจุดธูป จากนั้นก็ให้แม่เลี้ยงนั้นเอาธูปไปปักที่มุมบ้านทั้งสี่มุม แล้วก็ให้พ่อนั้นเอาไม้ไปเคาะตามเสารั้วบ้าน ขณะที่ยายเดินไปพร้อมกับพ่อ ยายก็ยังคงพูดเป็นภาษาส่วย ฝ่ายแม่เลี้ยงหลังจากที่เอาธูปไปปักที่มุมบ้าน ก็ได้พาพลอยนั้นขึ้นไปไหว้พระแล้วก็เอาตะกรุดมาใส่ ส่วนยายก็ขึ้นไปสวดมนต์ ช่วงที่เกิดเรื่องก็เป็นเวลาสักประมาณห้าทุ่ม ยายก็สวดมนต์ตั้งแต่ห้าทุ่มไปจนถึงตีหนึ่ง หลังจากที่สวดมนต์เสร็จยายก็เอาสายสิญจน์มาคล้องที่คอข้อแขนและขาทั้งสองข้าง แล้วบอกให้พลอยนั้นเข้านอน ฝ่ายพลอยเองซึ่งกำลังเสียขวัญก็ขอกินยานอนหลับแต่แม่เลี้ยงนั้นบอกว่าต้องนอนแบบนี้ ถ้าหลับแบบไม่รู้สึกตัวเขาจะมาเอาพลอยไป ในที่สุดคืนนั้นพลอยก็นอนร้องไห้จนเหนื่อยแล้วก็เผลอหลับไป พลอยตื่นขึ้นมาประมาณเจ็ดโมงเช้า ยายก็บอกกับพลอยว่าอย่าเพิ่งออกไปจากบ้านเพราะไม่รู้ว่าเขาไปแล้วหรือยัง และได้ติดต่อหมอธรรมให้มาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้แล้ว แต่จะเป็นช่วงเที่ยง จากนั้นแม่เลี้ยงก็ได้จัดแจงทำกับข้าวกับปลาตามปกติ ก็เดินไปซื้อของที่รถขายผัก ซึ่งก็จอดอยู่อีกฟากหนึ่งของสนามฟุตบอลของอบต.ซึ่งก็อยู่เยื้องๆกับบ้าน แม่เลี้ยงเดินไปได้ครึ่งสนามก็ได้หันกลับมา เหมือนจะกลับมาถามว่าอยากได้อะไรเพิ่มไหม ทันใดนั้นแม่เลี้ยงก็ได้เกิดล้มฟูบลงกลางสนาม ชั่วอึดใจเดียว แม่เลี้ยงก็ลุกขึ้นแล้วก็ทำตาขวาง จากนั้นก็วิ่งตรงปรี่เข้ามาหาพลอย นาข้างบ้านที่กำลังตั้งท้องอยู่เห็นแบบนั้นก็ได้รีบเข้ามาขวางแม่เลี้ยงเอาไว้ ฝ่ายพ่อกับน้าเขยพอเห็นดังนั้นก็รีบเข้าไปช่วยกันจับแม่เลี้ยงเอาไว้ แล้วแม่เลี้ยงก็ตะโกนออกมาเป็นภาษาส่วยในลักษณะเหมือนกับการด่าทอ ฝ่ายน้าสะใภ้นั้นก็บอกมาว่า หนูไปเอาเสื้อผ้าเอาของที่จำเป็นแล้วก็รีบสตาร์ทรถออกไปเดี๋ยวนี้ ฝ่ายพลอยที่กำลังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้รีบวิ่งขึ้นไปเอาของบนบ้าน จากนั้นก็ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านพร้อมกับน้าสะใภ้ มุ่งไปยังรีสอร์ทแห่งหนึ่งของญาติ แล้วน้าสะใภ้ก็บอกให้พลอยนั้นอยู่ที่นี่ไปก่อนสักพัก พอประมาณบ่ายสามพ่อก็ได้โทรมาหาแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าที่แม่เลี้ยงตะโกนด่านะแกบอกว่ากูจะเอามึงกูจะเอามึงกูจะสิงมึง ถ้ากูเข้ามึงได้กูจะไปนอนกับผู้ชายถ้ามึงหาผู้ชายมานอนไม่ได้กูจะกินมึงกูจะเข้ามึงกูจะเข้ามึง พลอยก็เลยถามกลับไปว่าแม่เลี้ยงนั้นเป็นอะไร พ่อก็เลยบอกว่า ผีที่มานั้นมันมาเฝ้าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วคนที่บ้านก็สวดไล่มันตั้งแต่เมื่อคืนสบโอกาสมันก็เลยสิงแม่เลี้ยงเพื่อที่จะเข้ามาในบ้านผ่านเจ้าที่เจ้าทางเพื่อจะมาสิงพลอยแต่ทำไม่ได้เพราะว่ารูทวารทั้งห้าของพลอยนั้นไม่เปิด กูเลียมันแล้ว รูของมันไม่เปิดกูเข้ามันไม่ได้ แต่พ่อก็บอกว่าสบายใจได้เพราะว่าตอนนี้หมอธรรมได้ทำพิธีให้แล้วพร้อมกับบอกว่า เป็นเพราะว่าพลอยนั้นถูกยายที่ตลาดสัมผัสตัว ซึ่งมันก็จะเลือกผู้หญิงต่างถิ่นที่หน้าตาผิวพรรณดี มีหญิงสาวที่ถูกผียายแก่คนนี้เข้าสิง แล้วไม่ได้นอนกับใคร ก็จะถูกกินข้างในจนตาย ตายไปสี่คนแล้ว นี่ยังไม่นับรวมกับคนที่ถูกสิงแล้วไปหลับนอนกับผู้ชายแบบไม่มีสติอีกไม่รู้กี่คนต่อกี่คน รุ่งเช้ามา แขนข้างซ้ายของพลอยที่ถูกผีเลียนั้นก็ได้เขียวช้ำม่วงไปทั้งแขน ประวัติของยายคนนี้คือเมื่อก่อนแกนั้นเป็นคนที่ทำคุณไสยเสน่ห์มนต์ดำให้กับผู้หญิงให้มีคนมารักมาหลง ต่อมาเมื่อไม่มีลูกหลานสืบทอดวิชาจึงถูกของย้อนเข้าตัว เวลามีงานเทศกาลก็จะแต่งตัวสวยออกจากบ้าน แล้วมักจะมีข่าวตามมาว่า หญิงสาวต่างหมู่บ้านถูกผู้ชายรุมกระทำไม่ดีมีร้ายต่างๆนานาอยู่บ่อยครั้ง หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ทำให้พลอยนั้นไม่กล้าที่จะกลับไปที่หมู่บ้านแห่งนั้นอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด